กินกุ้ง กุ้งอะไร อืม
กุ้งแม่น้ำสิ
บ่
ต้องเอาเอาเอานี่มาใส่นี่หน่อย น้ำจิ้ม
กินกุ้งกับตำบักหุ่งมัน กักตัวอยู่บ้าน สิเป็น เป็นปีเป็นเดือนแล้ว ขาวจุนพูนเลย เนี่ยกุ้ง กับตำบักหุ่ง อืม กระดาษไหม
อืม
อันนี้ตำขนมเส้น <laughs> นี่จะตำมัน สาม สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบเนาะ
สามร้อยห้าสิบ
รับจัดส่งถึงบ้านมาสั่นดิ คนขายเพิ่นบอก <laughs> เรากินดอกหัวเอาอยู่หัว
ก็เอา
แต่พิมอยากให้พี่ ลองเปลี่ยนเรื่องที่อยู่ในหัว
ขอบคุณค่ะ
อีกผู้หนึ่งบอกก่อน
และไม่มีสมาธิในการทำงานทำให้พี่กลุ้มใจขนาดนี้
แต่งตัวเซ็กซี่ไปหน่อย
แจ้งตัวเซ็กซี่ไปหน่อยหัวนมออก
ออกไม่ได้ เธอก็
ลูกพี่อายุเท่าไหร่คะ
โอ้ดูดิ ชิมเลย
กำลังต้องใช้เงินเลยนะคะ
อืม
ถ้าเขาต้องใช้เงิน
อร่อยอ่ะ ว่าแซ่บมากเลย
หาเงินไปเลี้ยงเขาถูกไหมคะ ถ้าพี่ได้งานนี้ ก็แปลว่าพี่มีเงินไปเลี้ยงเขาใช่ไหมคะ
แซ่บ
แสดงว่างานนี้มันสำคัญกับพี่แล้วก็ลูกมาก
โอ้โห แต่มันคงจานง่ายเลย
คราวนี้ พิมจะให้พี่กลับเข้าไปในครัวอีกครั้ง โยนสามีพี่ออกไปจากหัว
ร้านอยู่ที่ไหน
อยู่นวนครบ่อตกกุ้ง
ด่านนวนคร บ่อตกกุ้ง
อืม
เพิ่นมาส่งให้วาง วางแรง
อยากจะทำให้เขา
สู้มือนี้ สั่งไปเลยว่าต้องออกไปหากินแล้ว <laughs> ตัวบักใหญ่เลย อืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสพี่
คักขนาด
ให้พี่ได้ลอง
อืม
นะคะ พี่จะทำเพื่อลูก พี่จะทำเพื่อลูก ขอบคุณคุณพิมนะคะ
แซ่บเกิน เนี่ย เนื้อหวานเนาะ น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เรียกว่ากินว่ามัน อืม อืม แม่ พี่บอกมาไว้พี่ ช่วงนี้ก็แพร่ระบาดโรคโควิด กินร้อนช้อนปู อืม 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 หลายจะเปียก <laughs> ทำมันแล้วก็แซ่บอยู่ เนาะ
อร่อยมาก
กุ้งหวาน
อืม อร่อย
แซ่บปะ เบอร์ แซ่บแบบ แกะจนเล็บสิหลุดแกะกุ้ง แกะให้เพิ่นน้ำเจ้าของน้ำ
ได้แล้ว
เที่ยงพี่ <laughs> โอ้ แซ่บๆ มันแพงน้ำอีหยังแพงน้ำกล่อง <laughs> แพงน้ำกล่อง สามร้อยห้าสิบ เพิ่น โพสต์ขายก็เลยโทรไปสั่งเพิ่น ประมาณสิบกว่าตัวเลยน้ำตาล
เยอะอยู่
ประมาณสิบห้าตัว
อืมได้อยู่
โลนึงอ่ะสามร้อยห้าสิบ หวานจ้วยจ้วย สิลองตำขนมจีนแม่ยอดยาหยีกัน นี่ ไป ตำขนมจีน อืม
มันแห้งอ่ะเอาน้ำใส่ก่อน
อืม
แต่อร่อยนะอร่อยไหม
บ่แซ่บแต่คนป่วย
อร่อย
<laughs> อืม บ่แซ่บแต่คนป่วย ถ้าผู้ใดว่าบ่แซ่บก็ไปหาหมอโลด <laughs> อืม เจ้าออกจากบ้านเด้อช่วงเคอร์ฟิวนี่ ดูแลกันไป มึงมึงกันไปเด้ออย่าออกจากบ้านเด้อช่วงนี้ หยุดเชื้อ เพื่อชาติ บ่จำเป็นก็บ่จังออกหรอก สี่ทุ่มเบิ่งหนังจบก็นอนน่ะเนาะสิเฮ็ดอิหยัง อืม ผู้ใดสิออกไปไสเนาะเบิ่งหนังจบแล้วก็นอน เบิ่งโทรทัศน์จบแล้ว สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็นอน อืม แม่นบ่แม่ยอดยาหยี
แม่นแล้ว
<laughs>
ออกไปก็ติดคุกเลย
ออกไปก็ติดคุกไปอยู่ออกไปเนาะ <laughs> ออกไปติดคุกเนาะอืม ถ้ามีคนมาเบิ่งจัก ห้าหก พันนี่ก็โอ้ย รู้แล้ว <laughs> มีคนมาอยู่สามคนพ่อ <laughs> ช่องจอมโจรสองแผ่นดินเด้ออืม กินส้มตำกับกุ้งอืม ตำบักหุ่ง อืม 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 ครับนี่เนาะอืม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย